ดินแดนไร้เสียง สอง หรือ A Quiet Place Part ทู นั้นเข้าฉายเรียบร้อยทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ เป็นหนังใหม่เรื่องแรก นับตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่โรงหนังในเขตพื้นที่สีแดงอย่างกรุงเทพภูเก็ตนนทบุรีและชลบุรีถูกสั่งปิดที่เชียงใหม่เปิดแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้จะฉายให้คนกรุงเทพดูแน่นอนเมื่อโรงหนังเปิดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ตอนนี้ถ้าอยากดูไปดูในสาขาต่างๆ จังหวัดใกล้เคียงก่อน โดยเฉพาะที่เมเจอร์รังสิตเปิดรอบเผื่อให้ถึง สามสิบเจ็ด รอบที่เมกาซีนีเพล็กซ์อีก ยี่สิบเก้า รอบนะครับ ถ้าใจร้อนก็ไปดูก่อนได้เลย เข้าฉายวันนี้พร้อมกับ Lord of the Ring ทั้ง สาม ภาค ภาค สาม ก็เข้าวันนี้แล้วนะครับ นี่พี่โอมีหลอด สาม อัน เรื่องหลอดพี่โอไม่ต้องดูแล้ว แต่พี่โอจะรอดูอันนี้ที่กรุงเทพวันที่หนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เข้าฉายวันนี้พร้อมกันก็คือ The Rescue เดือดกู้ภัยพิทักษ์โลกของจีน ใครใจร้อนก็ไปดูในจังหวัดใกล้เคียงได้เลยครับ